วิธีการจับไก่นะครับ นี่จับไก่แบบแม่โบราณครับนี่โบราณ <laughs> รอดูนะครับ แป๊บหนึ่งอืมจัดไป อาหารล่อนะครับนี่นี่นี่ข้าวเหนียว <laughs> ไก่คงชอบ <laughs> ว่ามา
เอามานี่
มา
กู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 ประเด็นคือ
ไก่ไปไหนหมดอ่ะกุ๊ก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 มันไม่มาแล้ว
มันอยู่นู่น มันอยู่บ้านหลังนู้น
กุ๊ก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 
เฮ้ย
ไอ้โอ่งนี่ได้แล้วนั่นเนี่ย
เออ
เอายัง
เออ
เดี๋ยวรอตัวเมียก่อนคู่เลยเรียบร้อย สอง
ถังสูงไว้นั่นแหละ
หยุดยัง หยุดยัง
ถังสูงมันไปเอาตัว
หยุดยัง
เอาตัวปูเด้อ
โอ้เดี๋ยวแหม
มันจะรู้นั่นน่ะ มันอาปากไว้แล้วฝั่งนู้น
ไหน
ฝั่งนู้นมันเป็นรูมันรูน่ะ มันรูนั่นน่ะ รูพอโจ๊กอะมันจะออกได้
เนี่ย
อยู่ข้างๆตรงขาแกนั่นนะ
เนี่ยโอ้เดี๋ยว เรียบร้อย เรียบร้อยตัวไหน
เอาตัวอก
เปิดนะ
อย่าให้มันเข้ามาบ้านเองนะมันข้ามอะไรมาน่ะ
พอโอ้ลูกมันนะ
มัดเอาเชือกมัดตรงนั่นเด้เดี๋ยวมันออก
มันเป็น
ปิดเลยนะ
ปิดเลยเรียบร้อยไหนนี่ เห็นลุงว่า
เห็น
เรียบร้อย รอชมนะครับ ไก่อบฟาง
ไม่
พอแล้ว
ป่า
นี่
บางที
ตำตำตำเครื่องแกงครับนี่
เค้ก
อบไก่
ยาเอาเขาวกำไปให้
หาเบิ้งเด้อพี่น้อง
อันบ่ฮู้ว่าผู้ใดจุดจะเตียวมันเกิดมาก็แตกอีหยังเฒ่าจนว่าหีหมอยก็ยังมันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราว
สูตรเด็ด ใคร
อีลอยลูกเขาตายบ่ฮู้
นี่ไก่อบฟางนะจ๊ะ
ภาคด้วย ภาคด้วย
ลุงก็พากเองสิพากพากพากให้นิด
ภาคเลย ภาคเลย
พากให้นิดเดียว
ไก่อบเฟียงนะจ๊ะ ไก่อบเฟียงวันนี้ไก่อบเฟียงจะสุกไม่สุกลุ้นกันเลยค่ะ
ตอนนี้ย่านกล้องไฟไหม้ก่อนเนี่ย
ลุงเนี่ยจะไม่
ว่าจะไปนอนเล่นในเต็นท์สบายๆลุงไซมาถ่ายคลิปค่ะ
ไม่ออกมา เดี๋ยวไม่
ได้ยัง
ไปแล้ว
โอเค ซูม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  ฟามโอ้โหพ่อ โอ้โห
ดำเลย
กำลังพอดี
สุกบ่พอ
เลิกแล้ว
สุกสุก
ไม่เหลีย
เบิ้งขาเบิ้งขา
โอ้โห สุกพอดี
ขาสุดสมบ
สุก
สุกครับ
ฟังนี่คือขาวขาวๆเนื้อขวด
ใส่ ขวด
พอดีพอดี
ขอกิน
แลม
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แล้วนี่
ไม่เลยทั้งถึงอะมันข้างถึงหนักเลย
เกือบแล้ว
หอมหอมกินหอมหอมกินหอมกิน้หอมหอมกินหอม
โอ หอมมาก
นางจังไหนก็บ่ฮู้เรื่องว่าเขากำไปให้ลูกหลานลูกไผกิน
ใครหอมมาก